สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Nene Land นะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox อันนี้กัน เป็น box set จากของ tharntypetheseries รอมาประมาณ 4 เดือน สั่งไปนานมาก นานแบบนานแล้วอะ่ะ ก็ได้สักที วันนี้แบบดี วันนี้ได้หลายอย่าง แล้วก็พอกลับบ้านมาเจอกล่องพัสดุอันนี้ก็แบบ ใจฟู เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันเลย กัดกิดดิกล้ากรีดเพราะว่าเขาห่อ bubble หนามาก เห็นตอนที่เขาห่อแหละ ใจชื้น แต่ว่าก็มีคนที่ของมันแบบเสียหายอยู่เหมือนกันนะ ก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าของเสียหายอ่ะก็ให้ add ไลน์แล้วก็เหมือนบอกเขามั้งเขาน่าจะเปลี่ยนให้ อุ๊ย อ่านไม่ออก มันตื่นเต้นอ่ะเนาะ อุ๊ย อ่านไม่ออกอีกแล้ว นี่จ้า ตุดุง ตุดุง โอ้แล้วแกะบนที่นอน สุดยอดไปเลย กวาดกวาดกวาดออกอุ้ย เต็งเงี้ ตื่นเต้นนะ เอาดี ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าแล้วแม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นเรามาแกะกันเลยจ้าเอาใกล้ๆไหนแกะจากตรงไหนก่อนดีเอ่ย อุ้ย ห่อซะหาพลาสติกไม่เจอเลยอะหาเทปสกอตเทปไม่เจออะอุ้ย เมื่อกี้โดน กล่องจะไม่เป็นรอยใช่ไหมเอ้ย คัตเตอร์ช่วงปิดเทอมมีอะไรทำและ เอ้ย ช่วงหยุดนานๆ สลับวันไปเรียน ดูอันนี้รอดีกว่า เขาบอกว่าคลิปเยอะนี่ อุ้ย โอเค ช่างมัน เราแกะออกมาเลยดีกว่า ขอให้ของข้างในไม่เป็นอะไรไม่กล้าเปิด เปิดแล้วนะ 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 ชื่อดึง โอ้ ชิต เอาจริงดิ ทำไมมันมาอย่างนี้อ่ะ โอ้โห อารมณ์เสีย ดู ทำไมมันแบบ เสียใจอ่ะ มันไม่ได้ มาแบบสภาพเมื่อกี้เปิดมาคือตกใจแรงมากแล้วอันนี้ก็คือ ถ้ามันติดอยู่หนาๆแล้วแบบติดแรงๆนะ แล้วหนังสือมันเป็นอะไรไปนิดเดียวนะ เสียใจอะแต่ว่า รอแล้วก็ในนี้ก็จะมีพวกคลิปอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้ดูหรอก อันนี้แค่มา unbox เฉยๆแบบ unbox กรี๊ดกรี๊ดนี่น่ารักมาก แล้วก็มีรูป โอ้ยมันดีคุณผู้ชม แต่ยังไม่แกะนะ เดี๋ยวค่อยแกะแป๊บนึง แล้วก็สมุด เขารีบแพ็คเหรอ หรือว่า ดี เห็น texture ตรงนี้ไหม ตอนโดนแล้วมันแบบ ฟินมาก คงเป็นสมุดที่แบบเอ้ย เอ้ย spoil เอ้ย พอแล้ว ใครอยากได้ไปซื้อกันเองนะจ๊ะ เขาบอกว่าเหมือนจะเปิดให้สั่งอีกรอบนึงมั้ง แต่นี่คือสั่งรอบแรกไม่ได้สั่งกับ B2S สั่งกับ Official เลย โอ้ยดูหนังสือตรงนี้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย มันเพราะว่ามันโดนอันนี้มา แล้วมันก็น่าจะโดนอยู่นานแล้วด้วยมันก็เลยแบบเป็นรอยๆขึ้นๆอย่างเงี้ย เสียใจอะ แล้วอีข้างหลังอันเนี้ยเห็นพี่เมย์อะคนเขียนเขาบอกว่าเหมือนเขาพิมพ์อะไรตกไปสักอย่างเขาเช็คหลายล้านรอบแล้วแต่ว่าลืมเช็คปกหลังหรืออะไรสักอย่างน่าเอ็นดู แต่ว่าเราให้อภัยเพราะว่า หน้าปกหล่อมากแบบ รอซีซั่น2อยู่นะคะ แล้ววันเนี้ย move on ไม่ได้ แล้วอันเนี้ยคลิปอะบางคนก็ดูแล้วแต่เรายังไม่ได้ดูเพราะว่าเพิ่งกลับบ้านมาแล้วก็เพิ่งได้ของมาแล้วก็แบบ เดี๋ยวเราจะไปดู มันต้องเยี่ยมมากแน่ๆเลย สบายใจแล้ว ทั้งหมดนี้ก็จะราคาเท่าไหร่บอกไม่ได้เพราะแม่เป็นคนไทยอยู่เดี๋ยวแม่รู้นะจ๊ะ ใครอยากรู้ก็ไปดูเอง บาย
ลืมตาในเช้าวันนี้กับโลกที่ดูเปลี่ยนไป นาฬิกาที่ตั้งเอาไว้ปลุกตัวฉันเหมือนในวันก่อน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Unbox tharntypetheseries boxset ใช่ไหม แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรก็ อยากให้ติดตามดูกัน ก็อาจจะเป็นเรื่องติ่ง เรื่องเกี่ยวกับมิวกลัฟอีกนี่แหละ หรือไม่เราถ้าเราไปได้ไปตามถ่ายเขาที่อีเวนต์หรืออะไรอย่างนี้เราก็จะมีภาพมาฝากทุกคนกันนะ ก็งานมีถ้าเขาจัดเมื่อไหร่เราจะไม่พลาดแน่นอน แล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นๆแบบเกี่ยวกับอย่างอื่นอีกในช่องเรา แล้วก็อยากให้ทุกคนตามดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานะ บ๊ายบาย